ครับการตั้งค่านะครับตั้งรหัสสแกนนิ้วและบัตรนะครับรุ่น 632 เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนแรกเลยปัดหน้าจอให้ติดนะครับค่าของโรงงานคือ 123456 นะครับ หลานเข้าเมนูนะครับกดดอกจันสี่เหลี่ยม
Enter admin information.
ตามด้วยรหัส 6 หลักซึ่งตอนนี้จะเป็นรหัสโรงงานเป็นรหัสเปิดเครื่องนะครับคือ 123456 สี่เหลี่ยมนะครับ
Press 1 for admin setting.
1 เกี่ยวกับแอดมิน
Press 2 for user setting.
แอดมินก็คือเจ้าของห้องนะครับ
Press 3 for system setting.
คนที่สามารถเปลี่ยนแปลงข้อมูลได้นะครับ
Press 4 to factory state.
แอดมินเนี่ยคือจะได้ 001 ถึง 009 คือ 9 คน 9 รายการนะครับอันที่ 2 User นะครับ User ก็คือเข้าออกห้องได้อย่างเดียวอย่างเช่นคีย์การ์ดนะครับสแกนลายนิ้วมือก็ได้นะครับ User หรือจะเป็น Password ก็ได้นะครับ อันถ้าดับนะครับต้องเริ่มต้นใหม่
Enter admin information. Press 1 for admin setting. Press 2 for user setting.
นะครับ 3 คือเปิดปิดเสียงตั้งเวลา
Press 3 for system setting.
ภาษานะครับเดี๋ยวเรามา เริ่ม
Press 4 to factory state.
4 คือข้อมูลการเข้าออกนะครับ1นะครับ กด 1 เข้าไป ปุ๊บแอดมินนะครับ
Press 1 to add admin. Press 2 to delete admin.
1 คือ
Press 3 for network setting.
บันทึกแอดมินหรือเพิ่มแอดมินนะครับ2คือลบแอดมิน3เชื่อมต่อ Wi-Fi บางรุ่นก็สามารถเชื่อมต่อได้บางรุ่นก็ไม่สามารถเชื่อมต่อได้แต่เขาจะมีตัวเลขนี้ไว้นะครับ กดดอกจันสี่เหลี่ยมใหม่นะครับ
Enter admin information.
สี่เหลี่ยมนะครับ
Press 1 for admin setting.
กดไปที่ แอดมินนะครับ
Press 2 for you. Press 1 to add admin.
1 เราเพิ่มเลยนะ
Press 2 to delete admin.
ครับเราเพิ่มรหัสแอดมิน
Press 3 for network. Enter admin information.
นะครับ เราใส่เลยนะครับรหัสแอดมิน
Please enter again. 0 0 1. Successful.
001 นะ ครับคือหมายเลข 1นะครับถ้าเราจะสแกนนิ้วเมื่อหน้าปัดติดเราก็สแกนต่อได้เลยการสแกนนิ้วจะเหมือนโทรศัพท์
Enter admin information.
iPhone นะครับคือแตะปล่อยแตะปล่อย4ครั้งนะครับเขาจะนับจาก4นะครับเขาจะนับจาก4ถึง1นะครับ ถ้าเป็นใส่ password นะครับคุณก็ใส่ password ตามด้วยสี่เหลี่ยมนะครับ2ครั้งนะครับ ตอนนี้มันออกจากระบบไปแล้วเราก็มาเข้าใหม่ดอกจันสี่เหลี่ยม
Enter admin information.
ตามด้วยรหัส6หลักที่เพิ่งตั้งใหม่เมื่อสักครู่นะครับ สี่เหลี่ยม
Press 1 for admin setting.
ทีนี้
Press 2 for user setting.
คีย์การ์ดเรา บันทึกแบบไหนคีย์ การ์ดเรามาบันทึกที่
Press 3 for system setting.
user นะครับ
Press 4 to press 1 to add user.
1 เพิ่ม user บันทึก user 2 ลบนะครับผมกดไปที่เพิ่ม
Press 2 to delete user. Enter unlock information.
นะครับ คีย์การ์ดนะครับ คีย์การ์ดเราก็แตะที่เลข5เลยครับ
0 1. Duplicate information.
นะครับถูกบันทึก เรียบร้อยแล้วนะครับ
Enter unlock information.
0 1. Duplicate information.
ครับถูกบันทึก เรียบร้อยแล้วนะครับ
Enter unlock information.
ซึ่งเป็น user ถ้าจะสแกนนิ้วต่อก็แตะได้เลยครับ 4 ครั้งนะครับ user หรือถ้าใช้ password ก็กดไป6หลักนะครับ ตามด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยม 2 ครั้งนะครับ ถ้า ใช้ สแกนนิ้วนะครับ ไม่ต้องกดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมนะครับ โอเค เสร็จแล้ว มันออกไปแล้วนะครับ การเข้าห้องนี่คือการล็อกนะครับ การล็อกนะครับ การล็อกประตู การล็อกประตูก็ต้องยกคันโยกล็อกนะครับ ยกให้เดือยนี้ออก เวลาเปิดนะครับ เปิดให้ใช้ คีย์การ์ดนี้แตะตรงรูปคีย์การ์ดนะครับ
Unlocked.
Unlock นะครับ ข้างในถ้าเราอยู่ในห้องนะครับ อยู่ในห้องก็เหมือนกันครับ ยกคันโยกขึ้น นะครับ เพื่อล็อกนะครับ กดเข้ามันก็จะหดไปนะครับ แล้วตุ่มนี้คือตุ่ม รีเซ็ตระบบนะครับ ตัวนี้เซตระบบคือล้างข้อมูลใหม่เหมือนมือถือครับ ถ้ากดแช่ไว้10วินาทีจนมีเสียงพูดว่า set full นะครับ มันก็จะลบออกหมดไอ้ตัวนี้ Automatic Deadlock นะครับ ถ้าเอาตัวนี้ขึ้น
Deadlocked.
จะเข้าได้เฉพาะแอดมินนะครับ User พวกคีย์การ์ดพวกนี้จะเข้าไม่ได้นะครับ เข้าห้อง คุณออกนอกห้องคุณอย่าลืม เอาอันนี้ลงนะครับผม การล็อกห้องจำไว้นะครับ ต้องยกคันโยกขึ้นอย่างนี้นะครับปลดล็อกนะอยู่นอกห้อง คีย์การ์ดแตะ
Unlocked.
นะครับ การที่มีเลข5นะครับ
Locked.
การเลข5คือเราจะอยู่ในโหมดไม่ล็อกก็ได้นะครับ คือปิดไปแล้วตัวนี้ก็จะล็อกเลยนะครับ เราสแกนปุ๊บขึ้นเลข5กด5กดสี่เหลี่ยม
Unlocked. Passage mode.
ตัวนี้ก็
Please notice.
จะไม่ล็อกเลยนะครับ ทั้งวันก็จะไม่ล็อกนะครับ อันนี้เราจะออกจากโหมดนี้ก็คือเอาคีย์การ์ดแตะอีกครั้งหนึ่ง
Locked.
ล็อกแล้วนะครับ เปิดไม่ได้ โอเค ประมาณนี้ครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งอ๋อลืมกุญแจนะครับ กุญแจเป็น manual นะครับ เสียบช่องนี้นะครับ เสียบเข้าไป บิดออกข้างนะครับ กดคันโยกลงนะครับ เปิดห้องนะครับในกรณีที่ไม่อยู่ห้องนานๆ เป็นครึ่งปีนะครับ จะมีช่องเสียบ USB อยู่ตรงนี้นะครับ ใช้ไฟฉุกเฉิน ใช้ไฟสำรองได้ พอเราเข้าห้องได้แล้วก็มาเปลี่ยนแบตเตอรี่เอานะครับ ขอบคุณครับ